อาสาสมัครกลางเงา ลมหนาวพัดลวดผ่านซอกเขาอย่างเย็นเยือก เสียงใบไม้เสียดสีกันราวกับกระซิบเสียงประหลาดที่ไม่มีใครฟังออก รถกระบะเก่าๆที่พวกเรานั่งมาด้วยกัน หยุดอยู่ตรงทางดินแคบๆ รอบตัวคือป่าทึบมืดสนิท มีเพียงแสงไฟจากไฟฉายและไฟหน้ารถที่เจิดจ้าเป็นเส้นทางเล็กๆ พวกเรามาที่นี่ในฐานะอาสาสมัครกลุ่มเล็กๆ เพื่อช่วยเหลือชาวเขาที่บอกว่าเจ็บป่วยและขาดแคลนอาหาร ตอนแรกมันเหมือนเป็นงานธรรมดา แค่เอาของมาส่ง แต่ทันทีที่เท้าก้าวลงเหยียบพื้น ความรู้สึกเย็นวูบแรกก็แทรกซึมเข้าไปในกระดูก ความเงียบมันผิดปกติ ป่าที่ควรจะมีเสียงแมลงยามค่ำกลับเงียบจนเหมือนโลกหยุดหายใจ แปลกว่ะ เงียบชิบหาย หนึ่งในเพื่อนพูดพลางกวาดไฟฉายไปรอบๆ เห็นเพียงต้นไม้สูงทึบเหมือนกำแพงดำมืด ชาวบ้านที่ควรมารอต้อนรับไม่มีสักคน เราเดินลึกเข้าไปตามทางดินเล็กๆ จนถึงหมู่บ้านที่มีเพียงแสงตะเกียงริบหรี่ พอเข้าไปใกล้เห็นกระท่อมไม้เรียงรายแต่เงียบ เงียบเหมือนไม่มีใครอยู่ สิ่งเดียวที่ได้ยินคือเสียงลมแผ่วที่ลอดตามช่องฝาไม้ เสียงมันเหมือนคนพึมพำทุ้มต่ำในลำคอ ผมเดินไปเคาะประตูบ้านหลังหนึ่ง ไม้แผ่นเก่ากลับขยับเสียงเอียดเหมือนมีแรงสะท้อน แต่ไม่มีเสียงตอบ พอผลักเข้าไป กลิ่นสาบเหมือนสากสัตว์ตายตีขึ้นจมูก โต๊ะไม้เก่าๆวางจานข้าวที่มีเศษข้าวแห้งแข็งเหมือนทิ้งมาหลายวัน มุมหนึ่งมีรอยเท้าดินเปื้อนเป็นทางลาก ลากเข้าไปในห้องในสุด กูไม่โอเคแล้วว่ะ ออกกันเถอะ เพื่อนอีกคนเริ่มเสียงสั่น แต่ก่อนเราจะออกเสียงกรอบแกรบก็ดังจากบนฝาไม้ มันดังเหมือนมีอะไรคลานอยู่เหนือศีรษะ ผมเงยหน้าขึ้น เห็นเงาดำเลื้อยผ่านช่องแสงที่รั่วลงมา มันเคลื่อนไหวเร็วผิดธรรมชาติ จังหวะนั้นไฟฉายของเพื่อนดับพรึบ เหลือเพียงแสงตะเกียงริบหรี่ที่สั่นไหวเหมือนจะดับตาม ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าหนักๆก็ดังมาจากนอกบ้าน เดินวนรอบๆ เสียงมันช้า ลากยาว เหมือนใครกำลังจงใจให้เรารู้ว่ามีใครบางคนอยู่ข้างนอก เรารีบคว้าไฟฉายสำรอง เปิดมันขึ้นมาอีกครั้ง แสงส่องลอดหน้าต่างออกไป เงาร่างหนึ่งยืนหันหลังอยู่ตรงชายป่า สูงผิดปกติ หลังค่อม ศีรษะเอียงเหมือนหัก เส้นผมยาวปรกลงมาถึงอก ร่างนั้นยืนนิ่งสนิท ไม่ขยับ จนผมเริ่มคิดว่ามันเป็นหุ่นไม้ แต่แล้วคอของมันค่อยๆหมุนกลับมาอย่างช้าๆ จนหมุนได้เกินมุมที่คนปกติจะทำได้ ผมไม่รออะไรทั้งนั้น ตะโกนเรียกเพื่อนวิ่งออกจากบ้าน เสียงฝีเท้าที่เคยวนรอบบ้านเปลี่ยนเป็นเสียงวิ่งกระชั้นตามหลัง เสียงมันเหมือนตีนเปล่าตบกับดิน แต่หนักรวดเร็วผิดธรรมชาติ ลมหนาวยิ่งแรงเหมือนผัดไล่หลัง เราวิ่งจนถึงรถที่จอดอยู่ แต่พอจะสตาร์ทรถ เครื่องไม่ติด ไม่ติดแม้แต่พยายามกี่ครั้ง ขณะนั้นผมเงยหน้ามองกระจกหลัง ร่างนั้นยืนอยู่ไม่ถึงห้าเมตร ใกล้กว่าที่คิด เสียงลมหายใจของมันดังแผ่วๆเหมือนอยู่ในหูเราเอง ตา ผมเห็นตาของมันเป็นโพรงดำสนิท มีของเหลวดำสีไหลออกมาเป็นสายยาวหยดลงดินจนเกิดเสียง แมะ แมะ ผมจำไม่ได้ว่าเกิดอะไรต่อ รู้แค่ว่าตื่นมาในป่าลึก ไม่มีรถ ไม่มีเพื่อน ไม่มีอะไรนอกจากเงียบงัน กับเสียงพึมพำที่ดังอยู่รอบๆ เหมือนเสียงคนเรียกชื่อผมซ้ำๆ เบาๆ แล้วผมก็เริ่มเห็นเงาร่างนั้นอีกครั้ง เดินตามมาในระยะที่ใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าไปทางไหน ผมไม่รู้ว่าตัวเองเดินอยู่นานแค่ไหนในป่าที่มืดสนิท ไม่มีแสงไฟ ไม่มีเสียงอะไรนอกจากเสียงฝีเท้าแผ่วๆของตัวเอง หรืออาจจะไม่ใช่ของตัวเอง เสียงพึมพำยังดังอยู่รอบๆ บางครั้งเหมือนอยู่ข้างหู บางครั้งเหมือนดังมาจากใต้ดิน เนื้อเสียงไม่ชัด แต่ผมรู้สึกได้ว่ามันเรียกชื่อผม ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เหมือนคนกำลังล้อเลียน เออ เออ เสียงนั้นลากยาวจนผิวหนังผมขนลุกทุกเส้น ผมพยายามตั้งสติ เอาไฟฉายจากกระเป๋ามือถือที่ยังมีแบตนิดเดียวส่องไปข้างหน้า มันสว่างแค่ไม่กี่เมตร แล้วก็เจอทางเดินไม้เก่าที่พาดไปยังกระท่อมร้างกลางป่าลึก ประตูเปิดแง้มเหมือนรอให้ใครเข้าไป ตอนนั้นผมลังเล แต่เสียงฝีเท้าด้านหลังดังขึ้น เร็วขึ้น หนักขึ้น ผมหันกลับไป เห็นเพียงเงาดำสูงฉลุดโผล่มาครึ่งหนึ่งจากต้นไม้ หัวเอียงเหมือนหัก มันไม่ขยับ แต่ผมรู้ว่ามันกำลังมอง ผมวิ่งพุ่งเข้ากระท่อมทันที ปิดประตูดังปัง ล็อกด้วยสลักไม้เก่า ห้องมืดมีเพียงแสงไฟฉายส่องไปเห็นผนังที่เต็มไปด้วยสัญลักษณ์ประหลาด ขีดเป็นเส้นทับไขว้ บางจุดมีเลือดแห้งกรังติดเป็นคราบ รูปทรงบางอันเหมือนมนุษย์แต่มีคอยาวผิดธรรมชาติ แล้วผมก็เห็นสิ่งที่ทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น ตรงมุมห้องมีร่างของใครบางคน นั่งกอดเข่าเอาหน้าสุก เส้นผมยาวรุงรังปิดหน้า ร่างนั้นไม่ไหวติง แม้แสงไฟฉายจะส่องโดนตรงๆ ผมค่อยๆถอยหลัง แต่พื้นไม้กลับส่งเสียงเอียดเหมือนกรีดร้อง ทันใดนั้นมันเงยหน้าขึ้น ตามันกลวงเหมือนโพรงดำ น้ำตาดำข้นไหลออกมาพร้อมเสียงหัวเราะแผ่วๆแห้งผาก เหมือนของที่คนไม่ได้ใช้เสียงมานาน เอื้อ หนี ไม่ พ้น ก่อนผมจะกรีดร้อง ประตูที่ปิดแน่นก็ถูกกระแทกแรงจนสลักไม้หลุด ปัง เงาร่างสูงผิดปกติพุ่งเข้ามา เสียงฝีเท้ากระแทกพื้นจนสั่นสะเทือน มันเคลื่อนที่แบบไม่เหมือนคน เดินก้าวยาวๆแต่เร็วเหมือนวิ่ง ผมวิ่งหนีออกจากประตูหลัง เข้าไปในป่ามืดโดยไม่คิดชีวิต เสียงหัวเราะนั้นตามมาติดๆเหมือนแทรกอยู่ในทุกทิศทาง ข้างหน้าผมเห็นแสงไฟริบหรี่ เหมือนกองไฟ ผมพุ่งไปหาแสงนั้นด้วยความหวังสุดท้าย สิ่งที่ผมเจอคือลานกว้างที่มีเสาไม้ปักเป็นวงกลม รอบๆมีหัวกะโหลกสัตว์แขวนด้วยเชือกผูกผมมนุษย์ ใจกลางลานคือกองไฟที่ไหม้อยู่ และรอบกองไฟมีเงาคนยืนเรียงเป็นวง ทุกคนก้มหน้า ไม่เห็นหน้า แต่เห็นผมยาวปลกลง แต่สิ่งที่ทำให้หัวใจในกายของผมเย็นจนแทบแข็ง คือพวกมันทุกคนตัวสูงค่อมเหมือนกันหมด ผมถอยหลังอย่างช้าๆ แต่เสียงหนึ่งกระซิบข้างหู เอืองอยู่กับเรา ก่อนแขนเย็นเฉียบจะคว้าข้อมือผมแน่น ผมหันไป ไม่มีใคร แต่รู้สึกถึงลมหายใจเย็นบนต้นคอ ทันใดนั้นพวกเงารอบกองไฟเงยหน้าขึ้นพร้อมกัน ดวงตาทุกคู่เป็นโพรงดำ ไร้ลูกตาและน้ำตาดำข้นไหลเป็นทาง เสียงหัวเราะดังพร้อมกันราวกับก้องในอกผม มันไม่ใช่เสียงเดียว มันเป็นร้อยเสียง พันเสียง ผมกรีดร้องสุดเสียง พยายามดิ้น สุดท้ายข่มใจคว้ามีดพกเล็กๆจากเอว แทงลงไปในแขนตัวเองเพื่อตื่นจากฝันร้ายที่เหมือนจริงเกินไป ทุกอย่างดับวูบ เงียบสนิท ผมลืมตาขึ้นมาอยู่ที่โรงพยาบาล บนเตียงขาว หมอบอกว่าพบผมนอนหมดสติอยู่ริมถนนสายเปลี่ยว ไม่มีใครอยู่รอบๆ รถกระบะไม่พบ เพื่อนๆไม่มีร่องรอย หมอคิดว่าผมหลอนเพราะขาดน้ำและบาดแผลลึกที่แขน ผมควรโล่งใจใช่ไหม แต่คืนนี้ขณะผมนอนอยู่ในห้องพักฟื้น เสียงพึมพำเดิมก็กลับมา เอิงอยู่กับเรา และในเงากระจกหน้าต่างข้างเตียง ผมก็เห็นมันยืนอยู่ตรงนั้น สูง หลังค่อม คอเอียง ดวงตากลวงดำ และผมก็รู้แล้วว่าผมไม่มีวันหนีจากหมู่บ้านนั้นอีก